สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับเอเซียทอโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่กันที่ทอโต้สาขา1นะคะ ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะคะ วันนี้มีรถแนะนำน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะคะอึดถึกทนประหยัดน้ำมันนะคะ และอะไหล่หาง่ายมากๆเลยนะคะ กับเจ้าคันนี้ Toyota Vios นะคะ 1.5 Entry ปี 2020 นะคะ กับเลขไมล์แค่ 130,000 โลเท่านั้นเองนะคะ สภาพตัวรถนะคะ นางฟ้ามากๆเลยเป็นสภาพแรกเข้ารอปรับนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครอยากดูตัวรถนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ออปชั่นรายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวนี้เอเซียพาไปรับชมนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าของเขากันเลยนะคะ คันนี้ก็ได้เป็นไฟหน้านะคะ แบบ multi-reflector นะคะ ตัวโคมไฟนะคะ ใสๆสวยๆเลยนะคะโลโก้ Vios นะคะ อยู่ครบเลยนะ ในส่วนของกระจังด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีเทาได้ดีมากๆเลยนะคะโลโก้นะคะ สภาพสวยเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่าเหลี่ยมสันคมชัดแน่นอนนะคะ ในส่วนของล้อของเขานะคะ ก็จะได้เป็นล้อกระทะนะคะ ขอบ 15 นิ้วนะคะ รัดด้วยยางดันลอปปี 2023 นะคะ สภาพดอกยางนะคะ บอกเลยว่ายังใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ กระจกเป็นพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเลย เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มือเปิดของเขาก็เช่นกัน เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ในส่วนของกระจกของเขาก็จะได้เป็นกระจกแท้โตโยต้าทุกบานเลยนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูภายในคร่าวๆนะคะ คันนี้ก็ได้เป็นโทนเบาะผ้านะคะ ลายกราฟิกสวยๆเลยนะ ตัวเบาะสภาพไม่มีช้ำนะคะ ไม่มีฉีกขาดเลยนะ ใหม่มากๆนะคะ และเดี๋ยวเราแกะให้ดูนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างรถกันเลยโหแน่นมากนะคะคันนี้นะ บอกเลยว่าเม็ดอาร์ตนะคะ เม็ดสปอตนั้นเรียงกันสวยๆแบบนี้ลึกๆแบบนี้เลยนะคะรถสภาพเดิมนะคะ บอกเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้มาเลยนะคะ บอกเลย สวยๆเลยนะคะ เดิมๆโรงงานนะคะ ก็ได้เป็นโทนสีดำนะคะ แบบนี้เลยนะ สภาพค่อนข้างดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราปรับสภาพให้อีกรอบหนึ่งก่อนส่งมอบแน่นอน และเดี๋ยวเรามาดูตัวโครงสร้างนะคะ ฝั่งประตูฝั่งนี้กันนะคะ ก็ตัวน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีไขนะคะ ไม่มีรอยไข ไม่มีกระดิกเลย แผ่นเพจตรงรุ่นนะคะ ปี 2020 นะ แล้วเดี๋ยวเราพามาดูในส่วนของ ห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะคะ ก็ได้เป็นโทนเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ เบาะสวยๆเลยนะคะ ไม่มีรอยช้ำไม่มีฉีกขาดแน่นอนนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วให้ตรงกลางนะคะ ครบเลยนะสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างสักนิดนึงนะคะ แน่นมากๆนะ บอกเลยว่าตัวรถนะคะ สวยถูกใจแน่นอนนะ ตัวเมตอาร์นะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ค่อนข้างสวยเลยนะคะคันนี้นะผ่อนชิลๆเลยนะคะ แค่ 6,000 กว่าบาทเอง ด้านท้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อด้านท้ายกันต่อเลยนะคะ ก็ได้เป็นไฟท้ายนะคะ เดิมโรงงานเลยคันนี้นะคะ ก็ตัดด้วยเส้นโครเมียมสีเทาแบบนี้นะคะ โลโก้ Vios นะคะโลโก้ Toyota อยู่ครบเลย มาพร้อมเซ็นเซอร์นะคะถึง 2 จุดด้วยกัน แล้วก็ในส่วนของไฟทับทิมนะคะ ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเก็บของกันต่อเลย ห้องเก็บของเขานะคะ ก็ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ สามารถเก็บสัมภาระนะคะ ได้หลายใบเลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างตัวรถกันก่อนเลยนะคะ นี่เม็ดองเม็ดอาร์นะคะ เรียงกันสวยๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่เคยถูกแกะถูกถอดนะคะ ฝากระโปรงนะ เดิมนะคะ เดิมทั้งหมด sealer เดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเลย ไม่มีรอยชนหนักเลยนะคะคันนี้นะไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนกับสีกอไม้ไม่มีมาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในส่วนของตัวยางอะไหล่นะยางอะไหล่แม่แรงนะ มีมาให้ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าสวยๆเลยซีลทางมะพร้าวนะคะ มีมาให้นะ รถเดิมๆนะคะ สภาพสวยเลยคันนี้นะ ตัวกระดุมนะคะ มีมาให้ครบเลยเซ็นเซอร์กะระยะ 2 จุด body ตัวรถนะคะ เหลี่ยมสันคมชัดแน่นอนนะ ภายในกว้างๆเลยนะคะ นี่ กว้างๆเลยนะ โครงสร้างเดิมๆทั้งหมดนะคะ แกะยากมากนะคะ บอกเลย ไม่เคยถูกแกะถูกดึงเลยนะคะ ก็สภาพเดิมๆเลยนะคะ นี่รีวิวให้ดูแบบละเอียดเลยนะคะ บอกเลยโครงสร้างเดิมๆทั้งหมดนะคะเผื่อลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่มีเวลามาดูรถจริงนะคะ ก็สามารถดูผ่านคลิปของเอเซียได้เลยนะคะอยากดูโครงสร้างตรงไหนนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูทั้งหมดเลยนี่โครงสร้างตัวรถนะคะ ตัวนงตัวน็อตอยู่ในสภาพที่สวยมากๆเลย ไม่มีรอยขันใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัวรถด้านในนะคะ ฝั่งคนขับนะ ของเขาก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกด้วยนะคะนี่คันนี้นะ แล้วก็มีปุ่มนะคะ ปรับเลนกระจกได้เลยซ้ายขวานะคะโหมดกันล้อลื่นไถลนะคะพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านนะคะคันนี้นะ แล้วก็เป็นกุญแจแบบสตาร์ทนะคะ เป็นกุญแจสตาร์ทนะคะนี้ นี่เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูเลยนะคะแอร์เย็นแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัววิทยุของเขานะคะ ก็สามารถฟังวิทยุ FM AM ได้เลยนะคะ เดิมโรงงานทั้งหมดเลยแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวแอร์ของเขานะคะ ก็จะได้เป็นแอร์แบบปรับมือนะคะอนาล็อกนี่ปรับได้สูงสุดถึงระดับ 4 เลยนะคะ เย็นๆเลยโอ้บอกเลยว่าเย็นมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์ของเขาก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันไดนะ แบบนี้เลย เข้าเกียร์นะคะ ลื่นไหลแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีสะดุดเลยนะเบรกมือนะคะ มีมาให้ครบเลยนี่พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ บอกเลยว่าใหม่ๆเลยแอร์แบ็กมีมาให้ครบฟงไฟติดหมดทุกดวงนะคะ นี่ก็สภาพสวยๆเลยนะคะ เลขไมล์ของเขานะคะ ก็วิ่งไปที่ 123,000 โลเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่า ไม่แท้แน่นอนนะคะคันนี้ สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะ ตัวสภาพห้องเครื่องนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างใหม่เลยนะคะ แล้วก็เดิมๆด้วยนะคะ ไม่มีรอยน้ำมันรั่วไหลเลย ไม่มีรอยหนูแทะสายไฟอย่างแน่นอนนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบเลยนะคะคำเตือนต่างๆ ตัวนงตัวน็อตนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ เรามีมาให้ครบเลย คันนี้ก็ได้เป็นเครื่องยนต์นะคะ 1,500 ซีซีในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ เราก็ดูแลให้นะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวกรองแอร์กรองอากาศนะคะ เราดูแลให้ครบเลย ไม่ต้องห่วงเลยพรบภาษีเราต่อให้ครบเลยนะคะ กรณีที่ขาด3 เดือนนะคะ หรือว่าถ้า ยังไม่ถึง 3 เดือนนะคะ เราก็ไม่ได้ต่อให้นะคะ ในส่วนของตรงนี้ แต่ว่าเราดูแลให้แน่นอน ในส่วนของ sealer นะคะ เดิมทั้งหมดฝากระโปรงเดิมๆนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราทำสปาให้อีกรอบหนึ่งแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นเจ้า Toyota Vios นะคะ 1.5 Entry ปี 2020 นะคะ กับเลขไมล์ 123,000 กิโล ราคาค่าตัว 349,000 บาทเท่านั้นเอง และที่สำคัญฟรีดาวน์ได้ด้วยไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลย หรือใครอยากซื้อสดก็มีเล่มพร้อมโอนเช่นกันนะคะ สำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อมาหาเอเซียได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะคะ หรือว่า add ไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะปรึกษาฟรีนะคะ ก่อนตัดสินใจนะคะปรึกษาฟรีได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตรถเก๋งสวยๆสภาพน่าใช้มาให้ดูอีกกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ